พระเอกดังอิสระแล้วยิ่งปังโบกมือลาช่องสามค่าตัวพุ่ง สามถึงสี่ เท่าก้าวไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาเช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มหน้าคมเข้มท็อปจรณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ขอต่อสัญญากับช่องสามและตอนนี้ก็ได้ผันตัวเองเป็นอิสระเต็มตัวเพื่ออยากออกไปหาประสบการณ์เปิดโลกกว้างโดยหนุ่มท็อปเปิดเผยว่าอยู่กับช่องสามมาร่วมสิบปีแล้วยอมรับว่าใจหายเพราะช่องสามก็เหมือนครอบครัวซึ่งไม่ง่ายเลยแต่ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นส่วนผลงานกับช่องสามบ้านเก่าตอนนี้ที่กำลังจะออกอากาศก็คือละครเรื่องเกมล่าทรชนแสดงร่วมกับหมากปริญและแต้วณฐพรส่วนผลงานละครใหม่ก็เริ่มมีติดต่อเข้ามาบ้างในเรื่องค่าตัวก็เป็นเรื่องของการตกลงและรายละเอียดในการทำงานซึ่งก็มีการกำหนดเรทค่าตัวปกติอยู่แล้วตอนนี้ที่เสนอมาสูงกว่าละครที่เคยรับ สามถึงสี่ เท่าขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ